คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมพาคุณลูกค้ากลับเข้ามาดูที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกโซนแปลงใหญ่ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินที่อยู่ด้านหลังจอมนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลงนี้คือแปลง A1 มีขนาดอยู่ที่ 488 ตารางวา ตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 7,000 บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ย้ำค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินแปลงบ้านสวนสวยคลาสสิกแปลงนี้คือแปลง A1 488 ตารางวา เราเสนอขายอยู่ที่ 7,000 บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแปลงนี้จอมต้องเรียกว่าเป็นที่ดินที่มีความสวยคลาสสิกมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ เป็นที่ดินแนวบ้านสวนค่ะคุณลูกค้านะคะ แล้วก็รูปทรงแปลงเป็นรูปทรงต้องเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่คลาสสิกมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ แล้วก็ที่ดีงามพิเศษก็คือว่าแปลง A1 แปลงนี้นะคะ คุณลูกค้ามีถนนที่อยู่โอบล้อมแปลงนี้ไม่ว่าจะเป็นถนนที่อยู่ด้านหน้าแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ อันนี้คือถนนด้านหน้าแปลง แล้วก็มีถนนที่อยู่ด้านข้างแปลงนะคะ คุณลูกค้า แปลงนี้มีถนนที่อยู่ด้านหน้าแปลงและด้านข้างแปลง เป็นทางสาธารณะโอบล้อมแปลง A1 ไว้2ด้านค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ แล้วก็จอมให้คุณลูกค้าดูค่ะนะคะ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลง A1 ตรงนี้ ด้านหน้าแปลงและด้านข้างแปลง เราปลูกต้นไม้ต้องเรียกว่าเป็นไม้มีค่าหรือไม้มงคล แถมให้คุณลูกค้าหลากหลายพันธุ์หลากหลายต้นนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ได้เป็นเจ้าของแปลง A1 นับได้ว่าได้ของแถมที่มีมูลค่ามากเป็นไม้มงคล ไม้มีมูลค่าหลากหลายต้นที่อยู่ล้อมรอบแปลง A1 ค่ะคุณลูกค้าขานะคะ แล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ด้านหลังของจอมเนี่ยคุณลูกค้าค่ะตรงนี้คือวงเวียน 22 ไร่ ต้องเรียกว่าเป็นปอดของโครงการเป็นพื้นที่สีเขียวของโครงการ ซึ่งคุณลูกค้าท่านไหนที่เป็นเจ้าของแปลง A1 ในอนาคตเมื่อปลูกบ้านตรงนี้ หน้าบ้านของเราก็จะอยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะของโครงการ อยู่ในพื้นที่สีเขียวอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติค่ะคุณลูกค้าขานะคะ บ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายก ธรรมชาติใกล้กรุง บ้านสวนใกล้เมือง แปลง A1 เป็นที่ดินแปลงบ้านสวนแนวพรีเมียม ราคาเบาๆ 7,000 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้ายังสามารถสดได้ผ่อนได้ ที่ดินตรงนี้ดีงามยอดเยี่ยมนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ พิกัดบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกอยู่ประมาณช่วงกมที่ 35 ฝั่งขาออกไปนครนายกคุณลูกค้าเนาะเข้ามาง่ายๆตรงข้างร้านวินเตอร์สวีทค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลงนี้คือแปลง A1 488 ตารางวา ราคา 7,000 บาทต่อตารางวาคุณลูกค้านัดหมายเข้ามาดูแปลงที่ดินกับจอมเนาะแปลง A1 ดีงามสวยมากคุณลูกค้าค่ะย้ำหลายครั้งว่าดีงามสวยมาก แล้วก็คุณลูกค้ายังสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062 157 4449 แล้วพบกันค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ